blizzard ยอมรับครับว่าผู้เล่น Overwatch 2 ตอนนี้ลดลงไปเยอะมากนะครับและเปย์เงินน้อยลงในเกมครับผมอ่ะประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าค่อนข้างมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับว่าเพราะอะไรเนาะในส่วนของเหตุผลต่าง ๆ นะผมก็จะมาพูดให้ฟังวันนี้นะครับผมในส่วนของเกม Overwatch 2 นะครับโอเคก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ Overwatch 2 นะครับได้เปิดให้เล่นแบบ Free to Play มาตั้งแต่ช่วงตุลาปีที่แล้วนะครับจนถึงตอนเนี้ยก็น่าจะเกือบใกล้จะเกือบปีแล้วล่ะก็ประมาณ 9 เดือน 10 เดือนนะครับซึ่ง Blizzard ก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากนะครับเพราะว่ายอดผู้เล่นเนี่ยลดลงแล้วก็จำนวนเงินที่ผู้เล่นเปย์ให้กับเกมนี้หรือว่าซื้อ skin อะไรอย่างเงี้ย ลดลงอย่างน่าใจหายครับแม้ว่าเกมจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะแต่ก็ยังมีในส่วนของแบบ อะไรต่างๆที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าแบบเรื่อง PVE ที่คนไม่พอใจกันเรื่องการ buff nerf นู่นนี่นั่นที่ทำให้หลายๆคนเล่นไม่ไหววันนี้จะมาพูดแต่ละประเด็นเลยว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เกมนี้มาถึงจุดนี้ได้นะครับผมขอเรื่องแรกเลยเรื่องแรกนี่คือเรื่องหลัก PVE ครับที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับที่บอกว่าจะไม่มีโหมด PVE ที่หลายคนต้องการแล้วก็คือหลักๆคือโหมดที่เป็นในส่วนของมีเป็นเหมือนอะไรนะ progression ว่าผมเรียกถูกว่าเป็นเหมือน skill ของแต่ละตัวที่แบบสามารถอัพไปทางนู้นทางนี้ได้ซึ่งณตอนนี้มันไม่มีแล้วที่แบบว่าสามารถแบบ Tracer โยนระเบิดแล้วติดตุ้มๆๆอะไรอย่างนี้ฮันโซยิงแล้วก็สุนไล่ตามศัตรู Torbjörn วางป้อมได้อะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่มีแล้วมันทำให้ที่ผมบอกว่าการเล่น Overwatch เนี่ยถ้าเกิดมีเนื้อเรื่องตัวนี้มาแล้วมันไม่มีตรงนี้นะไม่มีระบบเนี้ย มันอาจจะทำให้คนที่เล่นน่ะก็คือเล่นเกมเดียวเล่นครั้งเดียวรอบเดียวก็คือจบไม่กลับมาเล่นอีกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ตอนนั้นโอ้ค่อนข้างดูเดือดมากหลายๆคนต่างไม่พอใจกันนะครับซึ่งจริงๆสำหรับผมว่าไม่พอใจไหมตอนนั้นมันก็มีอารมณ์ที่แบบนั้นแหละแต่ว่าณตอนนี้มันมีซับไทยแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคมีซับไทยมาก็อย่างน้อยก็เข้าถึงคนไทยได้ง่ายขึ้นก็โอเคถ้ามีเนื้อเรื่องมาไม่เป็นไรเล่นรอบเดียวแต่ว่าอาจจะแบบได้เสพภาษาไทยอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะเล่นหลายตัวก็ได้เล่นได้หลายๆตัวละครได้ครบเพราะมันจะเป็นในส่วนของโหมด co-op ใช่ไหมที่เป็นข่าวล่าสุดในส่วนของโหมด Invasion เดี๋ยวค่อยพูดตอนหลังแล้วกันสำหรับโหมด Invasion นะในส่วนของไอ้ตัว PVE เนี่ยที่ผมบอกไปว่ามันมีปัญหามากทำให้คนหลายๆคนเนี่ยเลิกเล่นกันไปเยอะนะครับอันนี้คือหัวข้อแรกเลยทำไมคนถึงเลิกเล่นกันย้ำนะครับมันคือการลดสเกลของ PVE นะแต่โหมดเนื้อเรื่องยังมีอยู่แต่โหมด PVE ที่ผมบอกว่ามีprogression มี skill อะไรต่างๆไม่มีแล้วแค่นั้นเองครับอย่างต่อไป ในส่วนของเรื่องฮีโร่อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับว่าฮีโร่หลายตัวในเกมนี้ด้วยความที่ตัวละครมันเยอะขึ้นเรื่อยๆถูกต้องไหมดังนั้นตัวละครแต่ละตัวเนี่ยในแต่ละ patch มันก็จะมีตัวละครที่เป็น meta และตัวละครบางตัวก็อาจจะตก meta ไปนะครับอย่าง patch ล่าสุดที่ผมอ่านตอนนี้นะครับตัวละครที่เก่งๆเลยก็จะมี Soldier 76 Symmetra อะไรประมาณนี้ที่เก่งมากๆใน patch นี้นะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีแบบความสามารถที่เรียกได้ว่าเฮ้ยปรับมาแบบเก่งจัดเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งทำให้ตัวบางตัวนะครับก็จะถูกเหมือนแบบว่าลดหลั่นความเก่งไปพอสมควรดังนั้นสิ่งตรงนี้ครับไอการปรับบ่อยๆหรือว่าปรับให้ตัวใดตัวนึง OP จนเกินไปบางทีผู้เล่นต้องปรับตัวถูกต้องไหมซึ่งมันไม่ผิดนะมันไม่ผิดนะจริงๆเกมที่มันเป็นมีตัวละครเยอะๆอ่ะมันมีการ buff nerf มีอะไรต่างๆอยู่แล้วแต่ด้วยความเกมนี้มันเป็นเกมแนว FPS นะครับเป็นแบบมุมมองบุคคลที่1ดังนั้นแต่ละตัวละครเนี่ยสมมุติว่าผมเป็น main อย่าง main อะไรดี main อะไรสักตัวหนึ่งแล้วกันนึกไม่ออกเหมือนกันเพราะมันตัวละครเยอะผมว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่สาย hitscan หรือ sniper อะไรอย่างเงี้ยอย่าง Widowmaker นะครับตอนเนี้ยคือเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าคุณต้องแม่นแบบระดับพระกาฬจริงๆเพราะว่ามันโดน nerf ในส่วนของเรื่องเลือดไปเรื่องของระยะยิงไปใช่ไหมทำให้ตัวละครเนี้ยเล่นยากขึ้นมากๆอย่างผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะอยากให้ชอบอ่ะฉันเล่นอยู่แล้วแต่ฉันแบบไม่ได้เล่นเก่งอันนี้ผมพูดในฐานะผู้เล่นใหม่นะเพราะผู้เล่นเก่าอ่ะหรือว่าผู้เล่นที่เป็นระดับ pro player หรือคนที่เป็นแบบ rank สูงๆอ่ะ จะต้องปรับตัวอยู่แล้วนะครับแต่ผู้เล่นที่แบบบางคนมาเล่นเกมนี้ชิลๆมาเล่นเกมนี้สนุกอ่ะตัวละครที่เขาเคยเล่นแล้วมันเก่งอ่ะมันถูก nerf จนแบบเล่นไม่ได้หลายๆตัวเลย Widowmaker เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากคือผมเชื่อว่าถ้าคุณเล่นไม่แบบไม่ได้เก่งมากจริงๆอ่ะการที่คุณจะเล่นตัวนี้ให้แบบเก่งเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้มัน nerf แล้วอ่ะมันค่อนข้างยากนะครับก็ทำให้ผู้เล่นบางคนแบบไม่อยากเล่นเพราะแบบโหฉันต้องไม่เล่นตัวอื่นซึ่งตัวอื่นฉันก็ไม่เก่งอ่ะเข้าใจปะมันเป็น feeling แบบนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นบางคนที่มี main อยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่สำหรับผมนะมันก็ควรจะปรับตัวเพราะว่าเกมนี้มันเกมที่แบบต้องเล่นหลายอย่างแต่ก็เข้าใจผมก็เข้าใจผู้เล่นใหม่นะบางคนก็ชอบตัวเนี้ยบางทีเราเล่นตัวละครใดตัวละครหนึ่งเพราะเราชอบนะเกมนี้คือตัวละครแต่ละตัวมันจะมีในส่วนของความเป็นตัวละครความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมี concept ของตัวแต่ละตัวละครซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายคนชอบอย่างเกนจิอย่างเงี้ยก็มีการปรับ buff nerf ไปพอสมควรที่ทำให้มันไม่ได้เก่งเหมือนแรกๆแล้วถ้าเกิดคุณไม่ใช่ระดับ pro player ระดับ rank สูงๆจริงนะคุณเล่นเกนจินี่ถ้าคุณเล่นไม่เป็นก็คือจะไม่เป็นจริงๆมันเล่นยากขึ้นมากๆด้วยความที่แรกๆมันเก่งอะไรแบบนี้หลายๆตัวที่เก่งมากๆเลยหลายคนชอบเนี่ยก็จะแบบแทบจะไม่แตะเลยนะครับก็อย่างประเด็นพวกแบบคนที่เขาเล่นเกนจิเก่งๆอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้คือแทบจะแบบไม่แทบไม่แตะแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เก่งเหมือนในสมัยก่อนแล้วคือเขา nerf จนแบบเล่นไม่ได้หรือไม่ nerf ก็คือไป buff ตัวอื่นให้มันเก่งจนแบบฆ่าไม่ตายอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่ยกตัวอย่างให้ฟังอีกหนึ่งสาเหตุที่แบบเรื่องการปรับ buff nerf ที่เป็นการปรับ buff nerf ที่ค่อนข้างสุดโต่งพอสมควรในหลาย patch นะครับคือจะเห็นชัดเจนว่าตัวนี้มันเก่งก็จะเก่งไปเลยแต่ถ้าผมไม่ผิดนะอันนี้คือสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะรู้สึกไม่โอเคนะครับอย่างบางตัวไม่ดีแต่อย่างผมสำหรับผมโอเคก็เรียกว่าเป็น meta ในแต่ละ patch ซึ่งความเห็นที่อันนี้นะครับสามารถมองได้ทั้งสองประเด็นที่ผมบอกถูกก็ได้ผิดก็ได้นะครับผมแต่สำหรับผมคิดว่าทั้งสองทางเข้าใจสำหรับผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วอ่ะมันไม่ซีเรียสหรอกแต่สำหรับผู้เล่นแบบมือใหม่อย่างเงี้ยมาเล่นตัวใดตัวหนึ่งแล้วเล่นแท้งสมมติว่าเล่นแบบอะไรดีชอบเล่น Roadhog อย่างเงี้ยชอบเล่น ซาเลียอะไรเงี้ยคือเขาไม่สามารถเล่นตัวเดียวได้ตลอดทั้งเกมเข้าใจปะเขาต้องเล่นตัวอื่นด้วยซึ่งบางจังหวะอาจโดนซาเลียแล้วโดนดูมฟิตมาสู้อย่างเงี้ยเขาจะเอาตัวอะไรมาสู้เขาต้องเล่นแบบตัวอื่นที่แบบต้องสู้ให้ได้ซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่ main ซึ่งมันก็จะเล่นยากอย่างที่ผมบอกมันก็ค่อนข้างลำบากกับผู้เล่นใหม่พอสมควรครับตรงนี้แต่นี้ก็ลองแสดงความเห็นกันได้นะว่าเรื่องการปรับ patch อะไรต่างๆเนาะแต่ถ้าผมที่บอกผู้เล่นใหม่มีปัญหาครับอย่างผมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็มีบ้างครับอย่างให้ผมเล่นซิมเนี่ยโคตรลำบากเลยครับ <laughs> ไม่ถนัดเลย <laughs> แม้ว่าจะเก่งจริงอย่างต่อไปในส่วนของ เรื่องการเปย์น้อยลงนะครับเปย์ในส่วนของพวก skin อะไรต่างๆซึ่ง skin ในเกมนี้สำหรับผมอ่ะ มันสวยนะมันสวยทุก skin ผมยอมรับคือเกมนี้ทำ skin ต่างๆแต่ละธีมแต่ละรูปแบบเนี่ยสวยยอมรับมากนะครับแต่สำหรับผม เลยนะ แม้ว่าผมจะแบบ แบบเติมอ่ะเติมซื้อเติมนู่นเติมนี่อ่ะแต่ว่า มันไม่ใช่ skin ที่ราคาเข้าถึงได้ทุกคนต้องพูดอย่างนี้ละกันอย่าง skin อ่ะอย่างเงี้ย skin ง่ายๆเลยเนี่ยไม่นับเมอร์ซี่นะเมอร์ซี่ที่ตอนนั้นทำคลิปไป skin พันนะถ้าเกิดแบบราคาไม่ลดนะถ้าแต่ skin ในส่วนของลูซิโออย่างเงี้ย21 2,121หรอปะ2,100ซื้อเนี่ยเป็นราคาประมาณ600 บาท1 skin คือพูดตรงจากใจก่อนมันไม่ได้แพงในฐานะเกมฟรีเขาก็ต้องซื้อต้องขายถูกต้องป่ะ skin มันต้องแบบต้องซื้อต้องขายเพื่อแบบให้เป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาแต่ว่าราคามันก็ดูเดือดพอสมควรนะครับ600ต่อ skin ซึ่ง skin มันก็คือสวยแหละมันก็สวยแหละไม่เถียงเรื่องความแบบเอ้ยแบบ skin ไม่สวยนะอะไรสวยแต่ว่า600ต่อ skin แล้วอยู่แค่ตัวละครเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เกมนี้มันไม่ใช่เกมที่คุณเข้าไป1เกมอ่ะแล้วคุณจะเล่นตัวละครนี้ตั้งแต่ต้นจนจบได้เลย มันทำได้นะนอกจากคุณจะเป็น one trick หรือว่าคุณคิดว่าเกมนี้คุณเล่นได้ดีมาก แล้วตัวนี้มันไม่มีตัวแก้ทางเนี่ยคุณเล่นได้เลยถ้าสมมติคุณซื้อ skin เนี่ยแล้วคุณเล่นลูซิโอคุณแบบโอ้ฉันชอบ skin นี้ฉันอยากจะไปโชว์เทพอะไรอย่างงี้แล้วเกมนั้นคุณเจอแบบ ลิงเนี่ยเจอวิสตันเจอตัวละครมาแก้ทางเจอ DPS ที่แม่นๆคุณไปตายอยู่คุณตายตายอยู่คุณตายคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวซึ่งทำให้แบบอ้าวฉันไม่ได้ใช้ skin นี้แล้วอะไรแบบนี้ทำให้ด้วยความราคาครับหลักๆคือราคาครับมันค่อนข้างดูเดือดนิดนึงผมว่าถ้าลดมาสัก 25% ไหม 25% หรือครึ่งหนึ่งถ้าสมมติครึ่งได้เลยนะผมว่าคนเติมเยอะกว่านี้มากๆผมค่อนข้างมั่นใจแต่ครึ่งหนึ่งก็เข้าใจครับเรื่องธุรกิจมันไม่สามารถไปแบบไปพูดคุยไปพูดถึงกันได้เพราะว่ามันคือธุรกิจของเขานะครับเขาก็ไม่ผิดที่ขายราคานี้แต่มันก็อาจจะราคารุนแรงไปหน่อยเพราะด้วยความที่ฐานของเกมนี้มันคือเกมที่เป็นเกมที่ต้องซื้อและ skin ต่างๆมันมีในส่วนของใน loot box ใช่ไหมซึ่ง loot box เนี่ยผมน่าจะทำคลิปแยกนะว่าแบบอะไรต่างๆก็ในส่วนของ loot box เนี่ยที่แบบเคยเปิดได้อะไรแบบนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันแพงจังวะโอ้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นสิ่งที่หลายคนคิดกันซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกว่าแพงจริงแต่ว่าหลายๆ skin ทำใหม่สวยจริงผมก็โอเคที่จะซื้ออย่างเมอร์ซี่เนี่ยที่ผมซื้อไปผมว่ามันสวยจริงนะสวยด้วยมีไฮไลท์ด้วยอะไรแบบนี้ที่ผมว่าโอเค โอเคกับการเปย์หรือไม่ก็ส่วนในส่วนของ skin ที่บอกแล้วว่าแม้ว่ามันจะแพงแต่ว่า Battle Pass ก็จะมีความสวยงามแล้วก็ความแบบไม่แพงมาให้ ที่มีในส่วนของแบบ Battle Pass skin ต่างๆ อะไรพวกเนี้ย คือเขามีของให้เยอะแล้ว Battle Pass เนี่ยราคาไม่ได้แพงมาก 1,000 ใช่ไหมผมจำได้ว่า 1,000 1,000 ใช่ไหม Battle Pass 1,000 มันก็จะได้เลย 1,000 ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณเนี่ย300นะครับ350 ตีไปแล้วกัน350 ประมาณนั้น ก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าไม่แพงสำหรับเกมฟรี Battle Pass มันราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแต่ที่บอก skin แยกบางทีคนอยากได้แต่แบบราคาก็ดุเดือดเนี่ยนะ แพงกว่า Battle Pass ด้วยแล้วก็แพงกว่าเท่าตัวเลยนะครับ ก็เรื่อง skin แพงก็น่าจะเป็นประเด็นมาสักพักแล้วล่ะ แต่ก็ที่ผมบอกครับ ใครมีเงินก็ซื้อได้ไม่ผิด แต่ถ้าแบบบางคนอยากได้จริงก็ต้องแบบต้องสู้นิดนึง <laughs> เข้าใจอันนี้เข้าใจว่า skin มันดุเดือดด้วยความที่ผมบอกมันมีฐานที่ว่ามันคือ skin ฟรีแค่นั้นเองครับเลยรู้สึกว่าเกมนี้มันแพง คือถ้ามันฟรีมาตั้งแต่แรกอ่ะ ผมว่า skin ไม่รู้สึกแพงเว้ยจริงปะเชื่อผมเถอะนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้เรื่องนี้ แต่ยังไงก็ตามนะครับทาง Blizzard นะครับก็ไม่ได้บอกนะว่าผู้เล่นที่ลดลงไปเนี่ยลดลงเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนเปย์ลดลงไปเท่าไหร่เพราะเขาก็ไม่ได้แจ้งข้อมูลนี้มาเนาะแต่ก็ยังมีความหวังนะครับกับ Overwatch 2 Invasion ในซีซั่น6 ที่เราจะเข้ามานะครับก็มีในส่วนของเนื้อเรื่องที่น่าสนใจก็จริงๆก็คือคล้ายๆในส่วนของโหมด PVE ที่เราเคยพูดถึงกันไปแหละแค่ไม่มีโหมดไอ้ progression แค่นั้นเองนะก็เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจน่าเล่นดี แล้วตอนนี้มีซับไทยนะครับดังนั้นผมว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Blizzard คิดว่าจะดึงคนกลับมาเล่นได้นะครับแต่สำหรับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คือเกมเปิดมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามันที่ผมบอกอ่ะการที่เราจะไม่ได้ซ้ำหลายๆรอบอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก ถ้าไม่มีระบบที่ผมเคยพูดไประบบ skill อะไรแบบนั้นนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันอีกทีตอนเกมเปิดแล้วก็ในส่วนของโหมดใหม่ใช่ไหม Flashpoint ป่ะเออผมจำชื่อถูกป่ะวะ Flashpoint แล้วก็ในส่วนของ map ใหม่แล้วก็ฮีโร่ใหม่ที่จะมาในซีซั่น6นะครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าตอนทุกอย่างเข้ามาแล้วคนจะกลับมาเล่นเยอะแค่ไหน คนจะเปย์เยอะแค่ไหน ซึ่งผมบอกไปก่อนสำหรับผมผมเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นเกมนี้มานานมากมาตั้งแต่ตอนเปิดเลย ผมก็ยังเชื่อมั่นในเกมว่าโอเค เกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่เรารักอยู่นะครับผมก็ยังเล่นเกมนี้ตลอดนะครับก็จะทำคลิปเกมนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้ก็มาพูดประมาณนี้แหละครับก็ใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเพราะว่าหลักๆก็คือ 3 ประเด็นนี้เลยนะหรือมีประเด็นอื่นนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมอ่านอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเค วันนี้มานี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้gongzaด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ